แค่ส่องเฉยๆ งานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ ปี 2024 นะครับ ที่ อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ วันนี้วันที่ 20 ตุลา ระยะฮาล์ฟมาราธอนปล่อยตัว ตี 55เหลืออีก 10 นาที นะครับ <coughs> นั่นเขาพร้อมกันแล้ว
ครับก็คือ 8:45 นาที เป็นเวลาสุด
นะคะ
ครับในทุกรุ่นนะครับ
รุ่น 10 กิโลเมตรและ 21.6 กิโลเมตรค่ะแค่2รุ่นเท่านั้นนะคะ
21โอเค ครับ 100ท่านแรกทั้งชายและหญิงจะได้รับของที่ระลึกเพิ่ม ละกันนะครับเป็นตุ๊กตา
ค่ะ หมอนดอกบัวตอง
หมอนดอกบัวตองนะครับ
ค่ะเป็นกิมมิคเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะ
ก็คือถ้าท่านไม่เข้า5 ลำดับแรกก็
วันนี้จะ จบที่เวลาเท่าไหร่ครับ
โบนัสเป็นร้อยคนแรกนะครับใน
<laughs>
ชั่วโมง 50พอ
ประเภท
เฮ้ย วิ่งฮาล์ฟหรือวิ่ง10
แซวเล่นครับแซวเล่นเอาสัก2 ชั่วโมงครึ่งก็พอครับ
โอ้2 โมงครึ่งนี้ถือว่าต้องเร็วนะ
ได้รับรางวัล
ขอเสียงนักวิ่งฮาล์ฟมาราธอนดังๆหน่อยครับ โอ้ยตายทีเดียวขออีกทีครับ และที่แน่ๆครับขอเชิญพี่น้องชาวจังหวัดลำปางครับตบมือต้อนรับนักวิ่งจากต่างจังหวัดด้วยครับ
เอ๊ะ
ขอต้อนรับด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับ Are you ready? 30 วินาทีนะครับ 30 more minutes
30 นาทีเท่านั้นนะคะ
แล้วเรามาเริ่มนับถอยหลังนะครับตรงประมาณ4 วินาทีเราจะมาเริ่มนับถอยหลังพร้อมกันนะครับ แล้วก็วิ่งออกรับจากกันด้วยนะครับ
ปล่อยตัวแล้วนะครับ
ประเภทฮาล์ฟมาราธอน11.1 กิโลเมตรไปแล้วครับ
งานแม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนะครับ จัดมายาวนานแล้ว ปีนี้น่าจะปีที่30ใช่ ปีที่31นะครับ ปีนี้เป็นปีแรกที่เขาได้ มาตรฐาน Label Green Label นี่เราวิ่งในระยะฮาล์ฟนะครับ อยู่ท้ายสุดเลย นู่นเลย pacer cut off เดินตามมาข้างหลัง นู่นนะครับโรงไฟฟ้าแม่เมาะโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหินนะครับ วันนี้อากาศดีครับ มีความเย็นแล้วก็เมื่อคืนฝนตกในเมือง ที่ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนนี่ก็อยู่ห่างจากเมืองลำปางประมาณสัก35 โล เดินทางประมาณสัก40 นาทีได้ ตอนนี้เราวิ่งอยู่ท้ายสุดของระยะฮาล์ฟมาราธอนแล้วนะครับ pacer sweeper อยู่ข้างหลังเรา โอ้ข้างหน้ามีกองเชียร์ด้วย 2 โลกว่าๆตรงนี้จะเป็นเนิน ชันพอสมควร มองไปข้างล่าง ระยะฮาล์ฟมาราธอนเขาว่าวันนี้มี 2,400 คนนะ ปล่อยตัวตี 5:15 ตอนนี้ ใกล้เวลา ปล่อยตัวระยะ 10K ละ ตี 5:45ใช่ตี 5:45อากาศดีนะครับวันนี้ เย็นๆแต่ก็มีความชื้นบ้าง บริเวณนี้จะเป็น พื้นที่ของกฟผ.ฝ่ายผลิต แม่เมาะจังหวัดลำปางนะครับ จัดมาบริเวณในแอเรียของเขามานี่เข้าปีที่3แล้ว ก่อนหน้านี้เขาจะไปวิ่ง ถนนด้านนอกแถวแถวอำเภอแม่เมาะ ก็ <coughs> ตรงนั้นก็จะมีเนินโรลลิ่งขึ้นลงเยอะหน่อยแต่ว่าการจัดการก็คงจะยากเพราะต้องปิดถนน ตอนนี้เขามาจัดตรงนี้ก็ง่ายแล้ว ผมว่าดีกว่านะเพราะว่ามีต้นไม้มีวิวมีอะไรดีกว่า3 กิโลแล้วนะครับ เรากำลังจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้า เข้าไปวนตรงปากทางของ จุดชมวิว <laughs> โอ้ตรงนี้เขาประดับไฟสวยมากนะครับที่ระยะประมาณ3 โลนิดๆเห็นข้างหน้า จะเป็นรถขุด รถดำขนาดใหญ่นะครับที่ใช้ในเมือง ก็ประดับไฟสวยเหมือนกัน ข้างหน้าเป็น pacer 3 ชั่วโมง ใช่ไหมใช่ pacer 3 ชั่วโมง ด้านหน้าทางซ้ายมือเป็น เข้าไปที่พิพิธภัณฑ์เมืองแม่เมาะ แล้วก็เป็นจุดชมวิว ด้านขวาจะเป็นสนามกอล์ฟแม่เมาะ นี่ครับ ไฮไลท์นะครับ รถขุด กับรถดำ ขนาดยักษ์ ประดับไฟสวยงามมาก ครับซ้ายมือเป็นสวนพฤกษชาติ เข้าไปเนี่ยมีพิพิธภัณฑ์มีจุดชมวิว มาเที่ยวได้นะครับ ด้านขวา รถยักษ์ กับรถขุด เงียบสงบดีนะครับ นักวิ่งแนวหลังของเรา เห็นไหม sweeper อ๋อ sweeper อยู่ข้าง ตามมาอยู่ กลับตัว10 โลอยู่นี่ ไกลๆ5 โลแล้วนะครับตอนนี้เราเจอกองเชียร์ โอเคสบายดีนะครับ นี่เพิ่งผ่านไป17นาทีระยะ 10K กลับตัวแล้วเนี่ย5โลแล้วเนี่ย5โล17นาที นี่
บอกทางผิดอ่ะ
อ๋ออันนี้เป็นสำหรับ 10K กับตัวที่5โลนะครับ วิ่งเร็วอาจเจ็บเข่า อ๋อตัวนี้ checkpoint
แต่ผมเดินเล่นได้ผมเดินเล่นได้ แค่วิ่งไม่ได้
ผมก็จะเดินเล่นเหมือนกัน sweeper นะครับ sweeper
ไม่แล้วใช่ไหมคะ
อะไรนะ
เดี๋ยวปีหน้าจะขอเป็น pacer บ้าง
จะมีนักวิ่งสามคนเนาะที่ขอ bib แล้วก็ขอเดินเล่นเนาะ
Pacer ของ 10K นะครับ Pacer ละ50นาที57นาที นี่ครับ น่าจะของฮาล์ฟมาราธอน หรือเปล่า อ๋อนี่สนาม tee off หลุม7 <laughs> สู้ๆครับสู้ๆ Pacer อะไรบ้าง อ๋อ75นาทีของระยะ10กิโล75นาที อันนี้เป็นสายพาน ลำเลียงลิกไนเข้าโรงไฟฟ้านะครับ ลำเลียงจากในเหมือง วิ่งเข้าโรงไฟฟ้า นี่เหลืออีกประมาณ เกือบ3 โลเข้าเส้นนะครับ เมื่อกี้ pacer ของ1 ชั่วโมง 50ผ่านไปแล้ว sweeper
วิ่งออกหลัง sweeper
อ๋อ ธรรมดา sweeper เขาเดินอยู่แล้ว
ไม่ ก็จากนั้นน่ะ ขึ้นมาจนแซง
นะครับ
ถือว่าเก่งนะ โอ้โห
เฮ้ยเจอกล้องแล้วเจอกล้อง
มีแต่เนินปราบเซียน
น้องปูเป็นไงรอดน้องปูรอดไหม
จะเป็นลม เอาเหรอ เดินได้รอบบึงแล้ว ได้อยู่แล้วเดี๋ยวติดใจ
เออใช่มันรอบบึงห้วยเป็ดนั่นแหละ
โอเค
90 นาที ชั่วโมงครึ่ง
วิ่งมาแรง
เขา cut off เท่าไหร่นะ10 โล อ๋อ2 ชั่วโมง โอเค
วิ่งได้แล้ว
เวลาเหลือ
เก่งมากครับ เก่งมากเก่งมาก
เหลืออีก2 โลครับพี่ป๋อม สู้ๆครับ สู้ๆ
กำลังลอยอยู่
เซเลบนะครับ นี่เป็นเซเลบ
เลสตี้
ไอ้กล้วยไว้ป๋อมมีของกินหยุดหยุดหยุด
หยุดไม่ได้ กินแล้วจบ
ไอ้นั่นน่ะเกลือแร่ป๋อม เหลืออีก1 กิโลนะครับ ตอนนี้
ตอนนี้เหนื่อยชิบหาย
เหนื่อยชิบหาย เป็นไงครับ แม่เมาะฮาล์ฟมาราธอนเอ้ยแม่เมาะ
โอ้ยมีแต่เนินปราบเซียน
เนินปราบเซียนนะครับ
จะเป็นลม
ตอนไปนี้สว่างเลยนะครับ จะเห็นโรงไฟฟ้าชัดเจน เหลืออีก1 กิโลนะครับ ถึงเส้นชัย ตอนนี้เราก็จะเห็นนักวิ่ง 10K ปนกับฮาล์ฟนะครับ เมื่อกี้เราอยู่หน้า pacer 90 นาที ของ 10K อยู่ เด็กผู้ใหญ่เนี่ย แม่เมาะวิทยา เอา pacer ตามไปแล้วนุ่น 90 นาที
เราสับ90เว้ยวันนี้
เออสับ90เว้ย สู้ๆเว้ย นี่พี่ป๋อมกำลังจะ sprint เข้าเส้นชัยนะครับ เส้นชัยอยู่ประมาณ 200 เมตร นี่เรากำลังถ่ายชีวิตเซเลบนะครับ <laughs> ชีวิตเซเลบ
10 โลสับ90นะครับ
<laughs> 10 โลสับ90 นาที ฟังดูหรูจัง
ดีกว่าบุรีรัมย์หน่อยนึง
ถึงแล้วครับเส้นชัยอยู่หน้าครับ อ๋อเส้นชัยอยู่ข้างหน้าไม่ใช่อันนี้นะอันหน้า ไม่ใช่สีเหลืองเอ้นู่นนะที่เป็นไฟ LED ใช่ปะ ตีมาวิ่งอะ10 โลมันจะไปเหนื่อยอะไรเราต้องวิ่ง21 เส้นชัยแล้วนะครับ
ฟ้อง10 โลไปแล้ว
Finish line อยู่ข้างหน้า ภารกิจสำเร็จแล้วป๋อม
21 โลค่ะ
มารอรับ ป้าต่ายนะครับ กำลังวิ่งเข้ามาแล้ว ระยะฮาล์ฟมาราธอน น่าจะจบ 2 ชั่วโมง 46 นาที 47 นาทีได้นะครับ นี่ไงมาแล้ว ทำไมมาคนเดียวอ่ะ